ร้านข้าวหลามแม่ลูกจันทร์ค่ะข้าวหลามแม่ลูกจันทร์ขายมีบ๊ะจ่างมีสังขยาแล้วก็มีข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำใส่ถั่วดำค่ะบ๊ะจ่างก็มีข้าวเหนียวแล้วก็มีหมูแล้วก็มีถั่วลิสงแล้วก็มีเห็ดหอมแล้วก็แปะก๊วยแล้วก็ไข่แดงค่ะใส่กะทิค่ะ ถ้าไม่ใส่กะทิมันจะไม่สุกค่ะ ใช้ไม้ไผ่นี่มันจะทำให้หอมขึ้นค่ะ
แม่ลูกจันทร์นี่คือใครคะแม่
แม่ลูกจันทร์ก็คือแม่ของป้าแป๊วค่ะ วันนี้ยังไอ้ธรรมดามันหมดแล้วเหลือแต่บ๊ะจ่างวันนี้ขายดีค่ะเหลือแต่บ๊ะจ่างจากนี่ก็ทำเองนะคะตอนนี้ จากก็อร่อย ขนมจาก120ต่ำแล้ว
มันขึ้นตั้ง200 กว่าแล้ว
หมูแพงค่ะพี่
ใส่กล่องเล็ก
เก็บได้นะคะถ้าเข้าตู้เย็นได้หลายวันนะคะถ้าปกติเอาเข้าถ้าไม่เข้าตู้เย็นก็ได้2 วันนะคะถ้าเอาไปเข้าตู้เย็นไม่ต้องช่องฟิตได้นะคะไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะแล้วก็เวฟได้นึ่งได้ค่ะร้านข้าวหลามแม่ลูกจันทร์ค่ะเปิดเช้า 8:30 ค่ะอยู่ตลาดบนซอย 1อยู่ตรงข้ามหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์เลยค่ะชื่อสามิตาผู้พเนียดค่ะเปรี้ยวปากรีวิวค่ะ